สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการสถานีประกันสังคมกระทรวงแรงงานค่ะ กลับมาพบกันเป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะคะ เราจะพูดคุยกันถึงทุกเรื่องราวของสิทธิประโยชน์ของผู้ประกันตนนะคะ วันนี้ดิฉันรังสีมาสรึงคานฤมิตรดำเนินรายการร่วมกันกับคุณโดมสุวาวัน เราจะพูดคุยถึงเรื่องราวที่ยังคงค้างเอาไว้ ถึงการอุทธรณ์กองทุนเงินทดแทนนะคะ ว่าจะสามารถทำได้อย่างไรบ้าง แล้วก็อุทธรณ์ในกรณีไหนได้บ้างนะคะ เราจะไปพูดคุยกันกับพันตำรวจโทหญิงธิชาลักษณ์ณรงค์วิทย์ที่ปรึกษาทางการพยาบาลสำนักงานประกันสังคม อาจารย์ตู่คนสวยของเรานั่นเองค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีท่านผู้ชมค่ะ
ครับ สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ
วันนี้เสียงอาจารย์ตู่เปลี่ยนแปลงหน่อยนะคะ
เสียงเซ็กซี่นะคะอาจารย์ต้องแบบบีบจมูกนิดนึงจะได้โซนนี้เลย
ครับ
อากาศเปลี่ยนแปลง
<laughs> ค่ะ
ครับ แล้วก็
ก็ที่จริงแล้วก็จะป่วยยากอยู่นะคะ เพราะว่าเป็น
ฮะ
อืม
คนรักษาสุขภาพ แต่ว่าช่วงนี้ก็คงจะนอนดึกนะคะ
ครับ
เพราะว่าการนอนดึกเนี่ยจะทำให้ฮอร์โมนในร่างกายเนี่ยเปลี่ยนแปลง
อาจารย์ติดละครหรือเปล่าเนี่ยนอนดึกเนี่ย
อ๋อก็ละครนี้ก็ต้องดูอยู่แล้ว
<laughs> ช่วงนี้ มีคุณชายด้วยนะ
อ๋อดูอยู่แล้วนะฮะ
ดูคุณชายอยู่แล้ว
<laughs> ค่ะ
ค่ะ
อืม
ก็ การนอนดึกเนี่ยค่ะก็ทำให้ฮอร์โมนในร่างกายหรือว่าสารที่จะทำให้เกิดการ กระตุ้นทำให้เกิดภูมิคุ้มกันเนี่ยมันลดลง
ครับ
เราก็จะสังเกตได้ว่าถ้าคนนอนดึกมาหลายๆคืนนะคะก็มักจะเจ็บป่วยได้ง่าย
อืม
แล้วก็ยิ่งช่วงนี้อากาศเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวร้อนมากเลยบางที
ค่ะ มีฝนด้วยค่ะอาจารย์
ค่ะ เดินเข้าเดินออกระหว่างเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวก็เข้าห้องแอร์เดี๋ยวออกมาอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
เออ ค่ะ
ก็รักษาสุขภาพกันนะคะ โดยเฉพาะที่ทำงานเนี่ยสำคัญค่ะช่วงนี้เป็นหวัดง่ายๆเนี่ยอาจารย์ตู่ก็อยากจะบอกนิดนึงนะคะว่าการไหลเวียนของอากาศเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญ
ค่ะ
ครับ
นะคะ ก็ โดยเฉพาะเดี๋ยวนี้ออฟฟิศก็ติดแอร์กันทั้งนั้น
โอ้โฮแล้วก็เป็นอยู่ในห้องปิดด้วยอะไรด้วย
ครับ แต่ข้างนอกร้อน
ถูกต้องค่ะ
เออ
คราวนี้เวลาที่เราไม่ได้อยู่นอกเวลางานไปแล้วเนี่ยอาจารย์ตู่อยากให้มีการถ่ายเทอากาศ คือเปลี่ยนอากาศในห้องนั้นซะ
อืม
ค่ะ
ครับ
วิธีการก็คือว่าเราดูทิศทางลมนะคะท่านผู้ชมว่า
อืม
ลมเนี่ยจะพัดมาทางไหน ก็ให้เปิดหน้าต่างช่องที่ลมจะเข้าเนี่ยน้อยๆนะคะเป็นช่องเล็กๆ
อืมอืม
แล้วก็ไปเปิดด้านหลังหรือว่าอีกทางหนึ่งที่ลมจะพัดออกเนี่ยให้มันกว้าง
อ๋อ
อ๋อเป็นหลักกลศาสตร์
ค่ะเป็นหลัก
ค่ะ
อืม
การยศาสตร์ของลมคือการไหลวิ่งของลม
ครับ อืมอืม
อันนี้ก็ยืนยันได้เวลาที่เราไปเที่ยวตามถ้ำเนี่ยจะสังเกตไหมคะว่า
อืม ค่ะ
ครับ
เราไปยืนอยู่ตรง ช่องน้อยๆของถ้ำเนี่ยมันจะมีลมวิ่งเข้ามาค่ะแต่ถ้าหากว่าเราไปเปิดเท่ากันหมดเนี่ยลม
อื ม
ครับ
ก็จะไม่เคลื่อนไหว
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นหลักการที่อาจารย์ตู่เวลาที่ไปเยี่ยมโรงพยาบาลก็มักจะแนะนำนะคะโดยเฉพาะตึกผู้ป่วยนอกเนี่ย
ครับ
อืม
OPD เนี่ยโอ้วันหนึ่ง500 1,000 คน
ก็ทุกวันนี้เขามองว่า โรคสารพัดโรคทั้งหมดเนี่ยไปอยู่ที่โรงพยาบาล
อยู่ที่โรงพยาบาล
ใครที่ไปโรงพยาบาลเนี่ยควรจะ
แสดงว่า
ค่ะ
ติดโรค
ตรง
จะติด
เออ
นั้นอาจจะคนมองว่า
แล้ว
คือเมื่อก่อนเนี่ยชอบคิดว่าโรงพยาบาลเนี่ยสะอาดเพราะว่า
อืม
มีคนรักษา
อยากนอนอยากนอนโรงพยาบาลเออเวลาป่วย
รักษาแล้วป่วยมาแล้วหาย แต่ว่าเดี๋ยวนี้ พยาบาลอุ้ยมีแต่เชื้อโรคคนนั้นก็ป่วยคนนี้ก็ป่วยฉันจะป่วยด้วยหรือเปล่า
ค่ะ
คิดกลับกันเลย
เพราะฉะนั้นโดยส่วนใหญ่ในหลักของมาตรฐานโรงพยาบาลนะคะที่มีการชุมนุมกันคนเยอะแยะแออัดเนี่ยก็มักจะต้องมีการให้มีระบบไหลเวียนอากาศที่ดี
ครับ ครับ
ค่ะ
โอ้ยอย่าโทษโรงพยาบาลอย่างเดียวนะคะคุณกุ้งกิ้งเวลาไปดูละครดูหนังก็เหมือนกัน
<laughs> อืม
อืมโรง
อ๋อในโรง
รอบ
หนัง
โรงภาพยนตร์
ภาพยนตร์ใช่ไหมคะ
ห้างสรรพ
โรงแสดง
ห้าง
สินค้า
ห้างสรรพสินค้าบางทีการแสดงอะไรต่างๆเนี่ยรอบต่อรอบต่อรอบต่อรอบกันเนี่ยนะคะ
เออ ค่ะ
ครับ
คนนี้ออกไปคนนั้นเข้ามาเนี่ย
มันติดกันเลย
ใช่ค่ะ
ไม่มีการรักษาความสะอาดเลย
อืม
ไม่มีการที่จะเปลี่ยนหมุนเวียนของอากาศการ
เออ
ครับ
ถ่ายเทเนี่ยก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ทำให้
จริง เบาะไม่เคยเห็นเปลี่ยนเลยนะ
ครับ
<chuckles>
<laughs> แต่ในเมืองไทยเนี่ยอาจารย์ตู่ก็อยากจะแนะนำว่าถ้าสมมุติว่านะคะ มีห้องนะคะแล้วก็มีติดแอร์อยู่ตลอดเนี่ยการติดเครื่องดูดอากาศเนี่ยควรจะดูดอากาศออกไปแล้วเนี่ยให้มันไปพบกับแสงแดดพอดี
ครับ
อืม
นะคะก็จะทำให้มีการฆ่าเชื้อโรคในตัวเสร็จเลยแล้วก็อากาศที่วิ่งเข้ามาใหม่เนี่ยมันก็จะเข้ามา
ค่ะ
อื
แทนที่
มๆ
ท่านผู้ชมรู้ไหมคะว่าเชื้อโรคเนี่ยบางทีจะตายยากยากโดยเฉพาะเชื้อวัณโรคนะคะ
ครับ
อ๋อตากแดดก็ไม่ตายเหรอคะ
ตายยาก
ซักตายไหมคะ
กลัวแดดอย่างเดียว
อ๋อ
คือเชื้อวัณโรคนี่ถ้าออกไปเจอแดดปุ๊บนี่แพ้ทางกันเลย
อืม
อื
นะคะก็จะตาย
ม
อืมๆ
เพราะฉะนั้นปลูกบ้านก็ดีหรือว่า จะประกอบอะไรเนี่ยก็คิดไปว่าทำยังไงจะให้บ้านเราเนี่ยมีอากาศไหลเวียนได้ดีถึง
ค่ะ
ครับ
คนจีนก็ถึงได้มีหลักฮวงจุ้ยไงฮะแปลว่า
ครับ
อืม
ลมน้ำอะไรพวกเนี้ยนะคะ
ครับ
แล้วถ้าเกิดว่าเราสามารถที่จะทำให้มันเป็นคือ อัตโนมัติน่ะ autonomic นะคะ
ค่ะ
ครับ
คือไม่ต้องไปใช้เครื่องจักรเครื่องกลอะไรมากก็ save พลังงานด้วย
อืม
เราก็ใช้หลักตรงนี้นะคะในการเปิดประตูแล้วก็ทำให้อากาศมันไหลเวียนภายในบ้าน
อืม ค่ะ
ครับครับ
อันนี้ก็พูดเข้าเรื่องนะเพราะมันเป็น
อ่า
ครับ
เรื่องที่เกี่ยวกับโรงงาน
ครับ
อันนี้เกริ่น
เหมือนกัน
แต่ว่าก่อนเข้าเรื่อง
มาเรื่องความเจ็บป่วยของอาจารย์ตู่แล้วก็เข้าเรื่องไปในตัวได้
ค่ะ
ครับแต่ว่าก่อนเข้า
ด้วย
คือ
เรื่องนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ก็เช่นเคยนะครับเบอร์ที่ 023383837 นะครับโทรเข้ามาสอบถามเรื่องสิทธิประโยชน์นะครับแล้วก็ปัญหาอื่นๆนะครับเกี่ยวกับเรื่องโรคภัยไข้เจ็บกับอาจารย์ได้นะครับ
ใช่ โทรมาได้เลยนะคะ
แล้วก็เมื่อวันก่อน
ค่ะ
มีสายติดค้าง คุณทวีจากนครสวรรค์
อ๋อโทรมาหลังจบรายการของเราตอบไม่ทันนะคะไม่รู้วันนี้คุณทวีดูอยู่ด้วยหรือเปล่า
อ๋อค่ะ วันนี้ดูอยู่หรือเปล่า
ครับคุณทวีจากนครสวรรค์นะครับก็ถามว่าตัวเองเนี่ยอายุ
นะ ค่ะ
58 ละนะครับแล้วก็คาดว่าสิ้นปีนี้เนี่ยจะเกษียณ
ค่ะ
อืม
นะครับแล้วก็คาดว่าก็คงได้บำเหน็จนั่นแหละนะฮะเขาทางบริษัทบอกกับเขาว่าเนี่ยถ้าเกษียณไปแล้วเนี่ยนะครับคุณทวีซึ่งไปกู้เงินออมทรัพย์ของบริษัทเขาเอง
ค่ะ
นะฮะเขาทางฝ่ายบุคคลบอกว่าจะหักได้หรือเปล่า
อืม
เอาหลักก่อนนะคะ
ครับ
คือหลักของบำเหน็จบำนาญชราภาพเนี่ยค่ะทางองค์การแรงงานระหว่างประเทศเนี่ยเหมือนกับจะวางไว้เป็นกรอบไว้เลยว่า เงินหลักประกันตัวนี้คือหลักประกันชีวิต ของลูกจ้างผู้ประกันตนตอนที่ชราภาพ
ครับ
ค่ะ
นะคะเพราะฉะนั้น บางประเทศเนี่ยเขาก็จะมีกฎหมายล็อกไว้ว่าไอ้เงินตัวเนี้ยเอาไปทำอะไรไม่ได้นะนอกจากดูแลชีวิตของตัวเอง
อืม ของตัวเอง
แต่กฎหมายของประกันสังคมในปัจจุบันเนี่ยยังไม่ได้มีมาตรานี้
ครับ
ค่ะ
แต่มีการแก้แล้วค่ะมีการแก้ว่า
อืม
เงินที่จะเกิดจากสิทธิประโยชน์ตัวนี้ถ้าจะไปใช้ที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องของอะไรอื่นเนี่ยทางประกันสังคมเนี่ยก็ที่จริงแล้วก็ไม่อยากจะอนุญาตหรอกเพราะว่า
ครับ
ค่ะ
ต้องการเอาไปให้ดูแลระยะยาว
อืม
มีคำถามหลายหลายท่านบอกมาว่าเอ้าขอเบิกเงินก่อนไปใช้หนี้ได้ไหมอะไร
อืมเป็น
อืม
อย่างเงี้ย
หนี้เยอะเลย
ค่ะ คือเราไม่ได้สะสมเงินหรือว่ารัฐบาลไม่ได้สนับสนุนให้ลูกจ้างผู้ประกันตนสะสมเงินเพื่อจะเอามาใช้หนี้นะคะ
อืม
ค่ะ
วัตถุประสงค์คือ
เอามาดูแลตัวเองนะ
อ๋
ใช่
คะเพราะฉะนั้นบางอย่างบางกรณีเนี่ยโดยเฉพาะถ้าเป็นเรื่องเจ็บป่วยแล้วเนี่ยทางรู้สึกจะมีกฎหมายอื่นนะคะ
อ
ครับ
คุมไว้เลยว่า ถ้าเกิดว่าเจ็บป่วยแล้วเนี่ยเจ้าหนี้เนี่ยจะมาหักเงินที่จะใช้ การดูแลกรณีเจ็บป่วยดูแลชีวิตเนี่ยไม่ได้
ไม่ได้
ค่ะ
อืม
ครับ
แต่ทีนี้สำหรับของกรณีของคุณทวีเนี่ยนะคะก็คงจะต้องในช่วงนี้ก็คงคิดว่า ต้องตกลงกับทางนายจ้างเองค่ะเพราะว่าเงินตรงนี้เป็นเงินเป็นสิทธิ์ของคุณที่ได้บำเหน็จแล้วจะไปใช้อะไรที่ไหน
อืม ครับ เพราะยัง
ค่ะ
นะคะ
ไงคุณก็ต้องจ่ายนายจ้างอยู่แล้ว <chuckles>
<laughs> ยังไงก็ต้องจ่ายนายจ้างแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คืออยากจะให้เป็นหลักไว้เลยว่าการที่จะเอาเงินบำนาญมาค้ำประกันกู้เงินเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ทางองค์การแรงงานระหว่างประเทศเนี่ย
ค่ะ
ก็ไม่ถึงกับห้ามไว้แต่ก็คล้ายๆว่าเตือนไว้ว่ามันไม่ใช่
เออ ก็ไม่ได้อนุญาตโดยตรงเลย
ครับ มันไม่ใช่
ค่ะ
ใช่ไหมคะ
วัตถุประสงค์ของเงินชราภาพ
ไม่ใช่วัตถุประสงค์ค่ะ
เออ
บางทีก็บอกว่าอ้าวเงิน
ใช่ไหมครับ
บำเหน็จบำนาญเนี่ยเอาไปค้ำประกันกู้เงินได้ไหม
ครับ
ค่ะ
ก็ ผิดวัตถุประสงค์นะสิถ้าเกิดว่า
ครับ
อืม
บำเหน็จได้มาปุ๊บใช้หนี้หมดเนี่ยมันก็ไม่เหลืออะไรดูแลตัวเองเนาะ
เอาบั้นปลายจะดูแลตัวเองยังไง
อื
ใช่ค่ะวัตถุประสงค์คือเราต้องการให้พอแก่แล้วเนี่ยไม่เป็นภาระกับลูกหลาน
มๆ คุณยังมีเงินก้อน
ค่ะ
ใช่มีเงินก้อนนะคะที่จะดูแลไว้เพราะฉะนั้นถ้าจัดการได้เนี่ย
ครับ
เราก็พยายามอยากจะให้เข้าใจตรงนี้แหละค่ะ
ครับ
ค่ะ
ค่ะ
งั้นคุณทวีก็ต้องไปคุยกับนายจ้าง
อื
ใช่ค่ะ
นะครับอา
ม
เป็นผ่อนทยอยได้ไหมหรืออะไรเงี้ยถ้านายจ้างเขาดีๆเขาเข้าใจก็ให้เงินตัวนี้ไปลงทุนหรือไปทำ
ครับ ไปลงทุนก่อน
ค่ะ
ประโยชน์อะไรสักอย่าง
อืม
ให้เงินมันงอกเงยดีกว่าจ่ายปุ๊บทีเดียวหมดทีนี้ลูกจ้างไป
หนึ่ง
ไม่ก็คือนายจ้างเขาก็กลัวว่าคุณทวีจะเบี้ยวหลังเกษียณไปแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ทำอะไรล่ะ
ค่ะ
เออ
ใช่ไหมครับแต่ว่าก็ต้องคุยกันเรื่องพวกนี้
ค่ะ
ต้องคุยกันนะคะก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นการประนีประนอมนะ
นะครับ
ค่ะ
คะ
ครับ
อา
ว่าให้มีชีวิตอยู่ได้เนาะ
ครับ
ไม่งั้น <laughs> อาจจะมีเงินสักก้อนหนึ่งที่จะไปลงทุนหรือทำอะไรให้เกิดดอกผลเข้ามา
ครับ
คือในประเทศที่เจริญแล้วเนี่ยเขาคิดหลายๆอย่างว่าอย่างเงินสิทธิประโยชน์ของประกันสังคมที่ได้มาเนี่ยบางทีถ้าเป็นก้อนเนี่ยสำหรับผู้ที่ด้อยโอกาสเช่นทุพพลภาพก็ดีหรือว่าคนที่ไม่มีโอกาสอะไรเนี่ยเขาจะให้ซื้อกองทุนที่มันมีกำไรแน่นอนก่อน
อ๋อ
ค่ะ
ค่ะ
ครับๆๆๆ
อันนี้ก็
อืม
สุดยอดเลยนะคะถ้าเกิดว่า
ครับ
ประเทศไทยเราสามารถจะทำอย่างนั้นได้เนี่ยก็จะเป็นการดูแลเช่นคนทุพพลภาพเนี่ยให้ซื้อกองทุนไม่ต้องยกตัวอย่างกองทุนที่ทำกำไรมากๆอยู่ใน
ครับ
ค่ะ
ประเทศตอนนี้ให้ซื้อก่อน เป็นล็อตมาให้ซื้อในวงคือมีการจำกัดด้วยไงคะ
ครับว่าเท่าไหร่
อืม
ค่ะ
ครับ
แต่ของบ้านเรานี่ถ้าเกิดเป็นกองทุนที่ได้ผลกำไรเยอะนี่พวกคนชั้นกลางหรือว่าคนชั้นล่างนี่ก็มักจะไม่เข้าถึงนะคะ
ครับ
อืม
เพราะว่าเปิดมาครึ่งนาทีก็ขายหมดแล้ว
ไปไม่ทัน
หมดแล้วหมดแล้ว
<laughs> ขายหมดแล้ว
นะครับก็ต้องมีการจำกัดกันไว้
มีการ
ค่ะ
นะครับ
จำกัดกันไว้ค่ะ
พอเปิดสายปุ๊บมีเข้ามาอีกสายนะฮะ
มาจากทางบ้านเลย
นะครับ
ได้ค่ะยินดีค่ะ
มาไกลด้วยนะคะมาจากจังหวัดที่อยู่สูงที่สุดของประเทศไทยเลย
ครับ
จังหวัดเชียงรายนะคะ สวัสดีคุณมงคลค่ะ
สวัสดีครับ
เชิญค่ะคุณมงคลค่ะ
ได้ยินเราหรือเปล่าเอ่ย
ได้ยินไหมคะ
คุณมงคลคะ สวัสดีค่ะคุณมงคล สายหลุดไปเดี๋ยวให้ทีมงานติดต่อกลับไปก็แล้ว
สายหลุดไป นะฮะ
เดี๋ยวติดต่อกลับ
กัน
ครับ
วันนี้เราเปิดสายด้วยนะคะคุณผู้ชม
มาใหม่
เพราะว่าวันนี้บางคนหยุดอยู่บ้าน วันนี้ข้าราชการหยุดถูกต้องไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ข้าราชการที่หยุดก็อาจจะดูคนอื่นได้
ค่ะแต่ว่า
โทรบอกเพื่อน เธออยากสงสัยเรื่องประกันสังคม โทรเข้ามาได้เลยใช่ค่ะ
ให้โทรมาตรงนี้อยากจะให้บอกต่อๆกันไปค่ะบางทีถามตอบกันเองนี่บางทีเข้าใจผิด
ครับ
ใช่
รายการของคุณโดมของคุณกิ้งนี่แหละนะคะเป็นที่พึ่งนะคะโทรกันเข้ามาเลยนะคะทุกวันตั้งแต่
ค่ะ
10 โมงถึง 11 โมงเนี่ย
ค่ะ
ก็จะเจอวิทยากรต่างๆ
ครับ
ที่จะช่วยให้คำตอบได้อย่างชัดเจน
มาแล้วค่ะ คุณมงคลอยู่ในสายแล้วนะคะสวัสดีค่ะ
ขอโทษค่ะ
คุณมงคล
คุณมงคลครับ
คุณมงคลคะ
มาหรือยังคะ
เชิญพูดเลยค่ะ ได้ยินดิฉันหรือเปล่าเอ่ย สวัสดีค่ะ
อาจจะมาไกลสัญญาณไม่ค่อยดี
สายไม่เข้า
ครับ
ครับมาแล้ว
ได้ยินแล้ว คุณมงคลได้ยินไหมคะ
ขอโทษค่ะ
จริงครับ
ได้ยินเชิญเลยค่ะ
ครับเชิญครับ
สงสัยอะไรคะ
ให้กรณีที่ประกันตัวเองเนี่ย
ค่ะประกันตนเองนะคะมาตรา39นะคะ
ค่ะ
อ๋อมันอายุเท่าไหร่เขาถึงให้เลิกประกันหรือประกันไปเรื่อย
อืม
<laughs> ขึ้นอยู่ที่ว่าคุณมงคลพร้อมที่จะ ส่งเงินสมทบไปเรื่อยๆไหมหรือไม่ก็นะคะถ้านึกอยากจะออกแล้วเนี่ยคุณก็จะสามารถไปรับเงิน บำเหน็จบำนาญชราภาพได้ ถ้าบำนาญชราภาพนี่ต้องรอให้ถึงปี57นะคะแต่ถ้าเป็นบำเหน็จชราภาพเนี่ยก็สามารถเลิกส่งแล้วก็ไปรับได้เลยค่ะ ไม่ได้
ค่ะ
ๆอันนี้
จำกัดไว้
ผมก็ส่งไปเรื่อยๆฮะนี่ตอนนี้60กว่าแล้วครับ
อ๋
60 กว่าแล้วค่ะ
ครับ
อ
ก็ไม่ได้จำกัดไว้เพราะว่าประกันสังคมจำกัดไว้เฉพาะตอนที่เข้าใหม่
ครับ
คนที่จะเข้าใหม่ต้องอายุ ไม่เกิน60ปีไม่ต่ำกว่า15ปีเท่านั้นเองค่ะแต่ถ้าคุณมงคลเนี่ยส่งไปได้เรื่อยๆจะส่งไปถึง70
ครับ
80ก็แล้วแต่กำลังของคุณมงคลนะคะ
ค่ะ
สะสมมากเงินมันก็ได้มากอะค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ค่ะ
ค่
ค่ะ
ครับ
ะมีอะไรสงสัยเพิ่มเติมอีกไหมคะ
ไม่มีแล้วครับ
ค่ะ ขอบคุณนะคะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะอ้าว
เรามาเข้าหัวเรื่องของเรา
ปัญหา
ค่ะ
<laughs> นะครับ
เราคุยกันไปแล้วใช่ไหมคะท่านผู้ชมว่าการวินิจฉัยเนื่องหรือไม่เนื่องจากการทำงานเนี่ยเป็นประเด็นที่ลูกจ้างขออุทธรณ์มากที่สุด
ครับ
นะคะเพราะฉะนั้นวันนี้ก็คือหลักอีกข้อหนึ่งของการวินิจฉัยว่าเนื่องหรือไม่เนื่องจากการทำงานนั่นก็คือปฏิบัติตามคำสั่งของนายจ้าง
ค่ะ อืม
เราบอกว่าข้อที่หนึ่งคือเราทำงานตามสัญญาจ้าง
ครับ
หน้าที่ เย็บกระดาษหน้าที่แพ็คของหน้าที่เป็นพิธีกรอะไรเงี้ยนะคะถ้าเกิดอุบัติเหตุเนื่องจากการทำงานนี่ยังนึกไม่ออกว่าจะเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
ค่ะ ไฟร่วงค่ะอาจารย์ <chuckles> ไฟร่วงลงมาใส่
<laughs> ไฟร่วง ไฟร่วงลงมาใส่เป็นไปได้นะคะถ้าไฟร่วงลงมาใส่เนี่ยนายจ้างก็ต้องรับผิดชอบเพราะถือว่าเป็นการจัดสิ่งแวดล้อมที่ไม่ดี
เป็นไปได้นะคะ อ๋อ พูดแล้วก็เสียวตัวเอง <chuckles>
เพราะฉะนั้นการตั้งโรงงานเนี่ยค่ะเขาถึงต้องมีการดูว่าได้ดูแลเรื่องความปลอดภัยให้กับลูกจ้างดีหรือไม่นะคะ
อืม ค่ะ
ครับ
ก็จะต้องมีการออกแบบให้มีความปลอดภัยมากที่สุดค่ะ
ฮะ
คราวนี้ประเด็นของเราคือการที่จะดูแลว่า